เป็นไม้ป่าซึ่งบ้านเราไม่มีนะคะนี่เป็นที่ลาวที่เข้ามาจากลาว ตรงนี้เนี่ย ดอกมันเนี่ยลักษณะคล้ายๆแคทเล็ก นะแล้วเป็นช่อแต่ช่อตั้ง นะใครรู้จักซิมบิเดียมมั่งคล้ายๆซิมบิเดียมแต่ซิมบิเดียมเนี่ยช่อมันจะห้อย อันนี้ช่อตั้งแต่มันมีไม่เยอะมาก อาจจะสัก6-7 ดอกต่อช่อนะคะนี่คือ
แล้วจะงอกไหมคะอาจารย์
ซิโลจิเน่ ฮะ
น่าจะงอกไหม
ฮะ
อาจารย์ว่ามันน่าจะติดไหมเราเขี่ยออก
ติดสิฮะติดติด นะคะส่วนอันนี้เป็นสิงโต สิงโตพัดโบกอันนี้พัดแดงนะคะถ้าใครสนใจ
อาจารย์หนูเอานี่แหละเอาที่มาจากลาว
เป็นไม้ป่า อันนี้เอื้องคำ อันนี้เอื้องแซะอันเล็กเอื้องแซะอันใหญ่เอื้องคำ
ทำไปทางเลยนะครับที่บ้าน
เอื้องแซะนี่ส่วนใหญ่มันจะมีตามน้ำตกเยอะๆอ่ะก็มีดอกเล็กๆอะไรเนี่ยเอื้องแซะ
แม่ของแม่ไม่ออกแม่เป็นอยู่บ้าน
เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ นี่เรามาดูวิธีเปิดนะคะ
น้องชื่ออะไรนะ
ไอ้เกดพี่ขอคัตเตอร์ด้วย
อ่า
ยกมาเลยก็ได้
เป็นข้าวหอมเดี๋ยวหาย
ทีนี้อันนี้ฝักของเราเนี่ยนะคะอันนี้คือรอยดอกเดิมจะเป็นแผลอยู่เห็นไหมคะเป็นรอยดอกเดิมที่ร่วงไป อันนี้คือฝักนี่คือโอเวอรี่ที่มันต่อมาแล้วมันขยาย เอามาให้พี่เอาไว้ตั้งนี่เลยตั้งไว้นี่
974 09
ทีนี้เวลาจะทำเนี่ยนะคะ ให้ ตัด ตรงนี้ออกหน่อยนะคะที่ตรงปลายที่เป็นรอยดอกเดิมเนี่ยนะตัดทิ้งไปนะคะ ตัดเบาๆนะคะอย่าให้แตก เพราะฝักพวกนี้ต้องไม่แตกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นชาร์จไปดูข้างบนนะ
แหมไปแล้วไม่ต้องทำก็ได้มั้ง
ไม่ได้พี่โง่
เวลาเลือกฝักต้องเลือกขนาดไหนอะ
ขนาดปกติก็คือแก่เต็มที่แต่ที่บอกไม่รู้เนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยเราได้มาเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะเราเอาตรงปลายสุดของมันที่เราคิดว่าอ่อนแล้วเราไม่เอาหรือเอาถ้าดำๆอย่างเงี้ยเราก็ลองดูนะคะแล้วเราก็เอาคัตเตอร์ตัด
เห็นแล้ว
พี่บอกไม่ได้หรอกพี่เห็นพี่ถึงจะรู้
ดู
ต้องไปเห็นก่อนใช่ไหม
พี่ลืม
เนี่ยอย่างเงี้ยคือแก่ละเป็นสีน้ำตาล
แต่พี่จำแม่นนะไปบ้านใครแฟน
นะแต่ตัวนี้พี่ลองไปแล้วเพราะวันก่อนเปิดกับญี่ปุ่นนะคะ
จำหน้าใครไม่ได้
มันจะเป็นสีน้ำตาล
มันแก่แล้วค่ะ
ต้องเห็นก่อนอ๋อใช่ไหม
ทุก
ทุกอัน
สายพันธุ์
ถ้าแก่แล้วจะเป็นน้ำตาลแต่ถ้าอ่อนน่าจะออกเหลืองนวลๆจนกระทั่งเหลืองเข้มแล้วก็ไล่มาแก่แก่คือน้ำตาลเลยนะคะ
เวลาเลือกต้องเลือกแบบแก่สีน้ำตาล
ไม่จำเป็นค่ะเหลืองนวลๆก็ได้ละที่เราบอกกัน นะคะ ทีนี้
ออกเลยนะเด็กเลยนะ
ปกติเนี่ยสมมติตรงนี้เป็นตู้นะ เมื่อวานนี้น้องที่ดูไม่มีใคร
จะแบ่งก็เปลี่ยนขวด
ทุกคนไม่รู้ก็นึกว่าพี่เอาตะกร้าวางบนตู้ก็คือวางในตู้ไม่ได้ทุกอย่างต้องอยู่นอกตู้ตะกร้าต้องอยู่นอกตู้นะคะทีนี้เราก็ดูว่าถ้าฝักเราได้มาปุ๊บเราทำความสะอาดนิดนึงแล้วเราก็มาฉีดด้วยแอลกอฮอล์แต่ถ้าเป็นฝักใหญ่จริงๆถ้าเป็นพวกแวนด้าเนี่ยมันมักจะเป็นร่องเพราะตรงร่องมันจะมีราดำอาจจะต้องใช้ผ้าเช็ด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 ตรงนั้นออกแต่ฝักมันจะแข็งนะคะแวนด้าเนี่ยเราก็วางไว้ข้างตู้เตรียมทำนะคะเสร็จแล้ว
ขาวก่อน
เราเอาวุ้นนะคะ วุ้นเพาะเม็ดของเรา วุ้นเพาะเม็ดของเรามีอยู่แล้วคือเมื่อวานที่เราทำนะคะตรงที่พื้นเนี่ยคือวุ้นเพาะเม็ด นะคะ เวลาเช็ดขวดเนี่ยฉีดน้ำยาไปแล้วนะคะกลับด้านเพราะพี่เก๋อาจจะไม่มองไม่ให้ดูให้ละเอียดนะคะเช็ดให้ทั่ว ดึงกระดาษออกทิ้งไปเลยเราไม่ใช้นะคะปกติจะมีขยะอยู่ <laughs> ปกติจะมีขยะอยู่เสร็จแล้วทุกครั้งที่ทำเนี่ย คลายเกลียวของจุกนิดนึงคือหมุนให้มันคลายไม่ต้องดึงออกแค่คลายเกลียวโดยเฉพาะขวดแม่เนี่ย จะแข็งมากถ้าคุณไม่คลายเกลียวแล้วคุณจะไปใช้ครีมดึงยากมากแล้วครีมคุณจะเสียหมดนะให้คลายเกลียวก่อนแล้วก็ตั้งไว้ในนี้นะคะเรียบร้อย นะ เปิดจุก นะเขาเรียกว่าเปิดจุกขวดตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นขวดปากกว้างมันต้องใช้ช้อนในการตักแล้วลดนะคะ ตรงนี้เนี่ยก่อนทำ เผาเครื่องมือ นะคะ เผาเครื่องมือ นะคะ ปกติช้อนเราจะไม่ค่อยเผาแต่เรานึ่งฆ่าเชื้อมาให้แล้วนะคะ ฟอเซปตรงเพราะเราต้องจับ ฝักนะคะ จุ่มเอาไว้นะคะอันนี้ช้อนเนี่ยไว้ตักแอลกอฮอล์แล้วก็ราดขวดนะคะตรงนี้เนี่ยพอเผาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยหรือว่าถ้าคุณทำต่ออยู่คนอื่นไม่ต้องเผาก็ได้นะคะเสร็จแล้ว เอานี้มาจับ ก้านฝักนะคะจุ่มไปเลยแล้วก็เผา ต้องเผาถึง2ครั้งเพราะฉะนั้นผึ่งไว้ก่อน นะผึ่งไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาเปิดขวดเพื่อจะให้เปลวตรงนี้หมดไปถ้าเราจุ่มไปอีกทีไฟลุกแน่นอนนะคะ นะ ไม่ต้องมากนะคะไม่ต้องถึงขนาดครึ่งช้อนนะคะ ราดแล้วก็ลนนะคะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ใช่โต๊ะเรา
เราก็ลองได้
เพราะพวกนี้อ่ะเป็นไฟเบอร์หมดนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ เปิดจุก ทีนี้ปกติเนี่ยถ้าเราทำจริงๆเราจะมีจานให้รองจุกแต่ไม่มีเราก็วางไว้กับพื้นโดยหงายเอาไว้นะคะ แล้วก็ปกติใช้ช้อนเนี่ยให้พยายามสลับกันที่เราให้2ช้อนคือสลับกันเพราะว่าถ้าใช้ช้อนเดิมอาจจะยังมีเปลวไฟอยู่นะคะแล้วก็เผาอีกครั้งหนึ่งพอเปิดจุกเสร็จแล้วเผาอีกครั้งหนึ่ง นะคะเสร็จ พอเผาตรงนี้เสร็จแล้วคือรอขึ้นได้แล้วเราก็เผาฝักครั้งที่2นี่คือเปลวหมดแน่นอนนะคะ ก็วาง นะ เสร็จแล้ว เราจะเอาครีมเดิมเนี่ยครีมตรงเนี่ยจับฝักนะคะ ตัดหัวท้าย นิดนึงออกไปนะคะ เสร็จแล้วกรีดฝักนะคะเพื่อเปิดเนี่ยอันนี้เป็นเม็ดแก่นะคะ เม็ดแก่ ฝักนี้มันเล็กมันจะเอาง่ายแล้วก็เอาครีมสายฟ้าเป็นตัว คีบเม็ดนะคะเข้าไปนะคะเห็นไหมถ้าเป็นครีมตรงเนี่ยจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะจะทำอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ย ถ้าเราแค่นี้พอเราก็พอถ้าไม่พอเราก็คีบไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จละ นะ ก็ปิดขวด นะคะเผาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จุก นะคะ เผาจุกนะคะ แค่นี้เสร็จ นะคะ นี่คือเสร็จแล้วก็ปิดไฟเนี่ยแค่นี้เองง่ายๆนะคะง่ายกว่าเมื่อวานเยอะ
เวลาไป เวลาไปเอาวุ้นเหรออาจารย์ใส่ขวดให้เลย
เรียบร้อยค่ะคือที่มีกระดาษปิดอย่างเงี้ยเรียบร้อยคุณก็ไปทำ
เอาเป็นวุ้น อ๋อทำได้เลย
อันนี้เราไม่ต้องเกลี่ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกลี่ย
นะคะทีนี้
อ๋อมันต้องลึกด้วย
ที่บอกว่าจุกต้องให้แน่น ผู้หญิงอาจจะลำบากหน่อยเราก็ต้องใช้ผ้าปิดให้แน่นเลยแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะคะ ใช้ผ้าหรืออย่างพี่ใช้ถุงยาง นะเอาไว้พับแล้วก็ปิดนะคะปิดให้แน่นอันนี้คือต้องแน่นสุดละนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมาเขียนเลเบลว่าอันนี้ไอเยเลสวันที่ที่เราทำนะคะแล้วก็ เอาถุง ที่จะเป็นถุงน้ำจิ้มถุงอะไรก็ได้ที่เป็นถุงร้อนนะคะครอบอีกทีแล้วหนังยาง นะเสร็จแล้วขวดนี้เนี่ยพอเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยให้ไว้ในที่มืดจะดีกว่า นะที่มืดของเราเนี่ย ในกรณีที่แลบเราก็ใช้ผ้าดำคลุมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือจะใช้กล่องใส่ก็ได้ กล่องไม้ขวดเราอะไรเงี้ยก็ใส่ได้ถ้ามีเยอะๆเราก็ใส่อย่างมีแลบนึงเขาก็ใส่กล่องไม้ขวดแล้วก็ทิ้งไว้ในห้องแอร์ ทีนี้บอกว่าถ้าไม่อยู่ในห้องแอร์ได้ไหมได้มันก็แตกเหมือนกันแต่อาจจะน้อยกว่าเท่านั้นเองอาจจะงอกน้อยกว่าในห้องแอร์
อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่อาจารย์
นะคะถ้าไม่ห้องแอร์ก็แตกก็งอก
อุณหภูมิประมาณ
ปกติคืออย่าให้ร้อนจัดกล้วยไม้เนี่ยที่กลัวที่สุดคืออุณหภูมิถ้าเกิน40ตาย ถ้าเกิน40แต่ถ้าไม่ถึง40ไม่เป็นไรนะ
อาจารย์
ต้องมืดตลอดไหมฮะ
มืดตลอดช่วงเดือนครึ่งถึง2เดือนแรกอยู่ในที่มืดเลยแต่ปกติเนี่ยอาจจะสัก 2-3 วันเราอาจจะมาเปิดดูเพราะว่าจะรู้ว่าเสียไม่เสียคือภายในเต็มที่คือ3วัน นะมาเปิดดูว่าเสียไหมถ้าไม่เสียก็คงไว้ที่เดิม
ถ้าเสียมันจะเป็นยังไงครับ
ถ้าเสียคือราขึ้น แล้วเมื่อวานนี้มีขวดของเด็กไอ้เกดเธอยังไม่ล้างขวดที่พี่ไปคว่ำไว้ข้างนอกใช่ไหมของยายยุ้ยอ่ะ เขาขึ้นไม้พอแล้วมันเสีย
ยัง
ของคุณแหม่มเอาไปเสียไหม
ไม่ได้ดูเลยค่ะ
อ้าว
แล้วต้นนี่มันจะกระจายเองไปทาง
เนี่ยเดี๋ยวฟังนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตรงนี้ไว้ที่มืดประมาณเดือนครึ่ง2 เดือนเรามาดูถ้ามันเริ่มเนี่ยเม็ดมันเริ่มป่องใหญ่ๆมันจะป่องขึ้นนะคะป่องขึ้นแล้วมันก็เป็นอันนี้แทนที่จะเป็นกองเล็กๆแค่เนี้ยมันจะกลายเป็นภูเขาเล็กๆขึ้นมานะแล้วเห็นว่าเราก็เริ่มออกมาไว้กับแสง มันก็จะโตของมันเองอีกพอไว้กับแสงอีกสักพักหนึ่งอาจจะสักครึ่งเดือนถึงเดือนหนึ่งเนี่ยเม็ดตรงนั้นน่ะเริ่มการเกาะตัวของมันเนี่ยเริ่มน้อยลงมันเริ่มมีการกระจายหน่อยนะเริ่มมีการกระจายนะคะแล้วก็ตบก้นขวดเบาๆแค่ตบแค่เนี้ยเบาๆมันก็จะกระจายเองเพราะเอิญช่วงนี้ไม่มีตัวอย่างบางทีถ้ามีตัวอย่างเราจะมาตบให้ดูนะตบเบาๆเนี่ยมันก็จะกระจายเต็ม นะแล้วก็วางนั่นอีกอะไว้ใต้ไฟอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะอีกหน่อยก็สวยเต็มหมดเราก็มาถ่ายได้ขวดนึงเนี่ยถ้าไปดูที่บ้านนะบางทีครึ่งขวดทั้งนั้นเลยแต่ละขวดเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตคือเยอะแน่นอนขวดนึงนะคุณถ่ายได้ถ้าเต็มเต็มอย่างเงี้ยคุณถ่ายได้อย่างน้อย 30-40 ขวดแล้ว 30-40 ขวดมันก็ขยายได้อีกไม่ใช่ว่าแค่ตรงนั้นจบ นะ
แล้วเอาใส่ตู้เย็น
ไม่ต้อง <laughs> ตู้เย็นมันเย็นเกินจะบอกว่าแม้แต่ฟังนะคะ ฝักเนี่ยถ้าคุณเก็บมายังไม่ใช้ยังไม่เปิดให้เข้าตู้เย็นอาจจะห่อด้วยทิชชู่สะอาดสะอาดนะคะแล้วก็อาจจะใส่ถุงก๊อบแก๊บก็ได้แล้วก็ผูกหน่อยแล้วก็เข้าช่องผักช่องผักช่องเดียวนะช่องอื่นไม่ได้ประตูตู้เย็นก็ไม่ได้ช่องผักนะคะ แล้วก็แต่อย่าลืมว่าอายุของมันเนี่ยอายุเขาเรียกว่าอายุฝักที่จะงอกเนี่ยอายุเปอร์เซ็นต์ความงอกมันจะลดลงไปเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ความงอกมันจะลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณเก็บนานมันก็จะลดไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง
แต่ไม่มีกำหนดว่าเท่าไหร่
ก็ลดไปเรื่อยๆจนกระทั่งศูนย์อ่ะเปอร์เซ็นต์ความงอกศูนย์คือไม่งอก
ใช่คืออย่างสมมติแบบอาจารย์บอกว่าได้ประมาณสัก1 เดือนเนี้ยเราก็อาจจะเก็บแค่1 เดือนแล้วหลัง
จริงๆเขาอย่างมากเขาเก็บก็แค่อาทิตย์หนึ่งเต็มที่ มากกว่านั้นอย่าเก็บนานกว่านั้นนะคะแต่ให้เก็บอย่างนั้นที่บอกไว้นะคะไม่ต้องไปล้างไม่ต้องอะไรเลยนะถ้าล้างก็คือเชื้อเข้าไม่ล้างไม่อะไรเก็บมาแล้วก็เข้าตู้เย็นทีนี้ในกรณีที่คุณไปเก็บมา ไว้อยู่ในรถเนี่ยก็พยายามไว้กับตรงที่มันเย็นหน่อยในรถคุณน่ะแต่ไม่ใช่ว่าพอคุณจะออกจากรถคุณปิดแอร์แล้วคุณตากแดดคุณปล่อยให้มันตากแดดหน้ารถอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปทำอะไรเงี้ยกลับมาหมดเลยเปอร์เซ็นต์ความงอกไม่เหลือเลยบางคนบอกว่าทำไมผมอุตส่าห์ไปเก็บมาอย่างดีคุณไปไหนไว้หน้ารถแล้วออกไปทำอะไรไปกินข้าวเงี้ยแค่กินข้าวคุณก็ถ้าเป็นไม่ได้คุณอาจต้องหิ้วมันเข้าไปในห้องร้านอาหารเพื่อจะให้ได้ความเย็นหน่อย ขออย่าให้ร้อนจัดนะคะ นี่บางทีถ้าเกิดบางทีฝักแก่จัดๆเนี่ยมันอาจมีสิทธิ์แตกเลยนะ
แล้วต้นกล้วยไม้มันแตกฝักกลางเดือน